สวัสดีทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยพี่นิวก็จะมาทำการแต่งตัวเป็นเด็กช่างนะซึ่งจะบอกว่าเด็กช่างในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเด็กช่างที่หล่อน่ารักไปดูกันว่าคนในแมปเนี่ยถ้าเกิดเห็นเราเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยและตอนนี้เด็กช่างหนุ่มหน้าตาน่ารักคนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ใน Brookhaven แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสาวๆใน Brookhaven เนี่ยจะชอบเด็กช่างหน้าตาน่ารักหรือเปล่าเห็นเราใส่ชุดเด็กช่างแบบนี้เราไม่โหดนะดูจากหน้าตาเราได้หน้าตาน่ารักขนาดนี้เดี๋ยวเราลองทำแบบว่ายืนหล่อๆเฉยๆอยู่ตรงนี้ดีกว่านะดูซิว่าจะมีแบบ เห็นไหมอ้าว <laughs> เราก็นึกว่าผู้หญิงใส่หมวกกันนั้นน่ะจะมามองเราจะมาคุยกับเราไม่ใช่นะหรือว่าเรายังหล่อไม่พอหรือเปล่านะหรือว่าสาวๆไม่ชอบเด็กช่างอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่หมวกใส่หมวกมาด้อมๆมองๆแอบมาทำแบบว่ามายืนใกล้เราดิอ้าวเดี๋ยวนี่เธอไปเข้าสิงเพื่อนเธอแล้วเนี่ยเราเห็นเธอคนนี้มาด้อมๆมองๆเราอยู่นานแล้วเดี๋ยวเราแบบว่าลองแบบว่าไปใกล้ๆเธอดิแต่พอเราเดินไปใกล้เธอเธอก็เดินหนีเราคุณครับคุณครับคุณรู้จักเด็กช่างไหมครับคุณครับคุณครับ <laughs> นี่เธอเล่นอะไรเนี่ยเล่นกระโดดออบบี้หรือไง บ้านหลังนี้นี่คือ เดี๋ยวคือเอานี้มาแปะไว้หน้าบ้านทำไมเยอะขนาดนี้ละเนี่ยบ้านก็สวยอยู่แล้วทำไมต้องเอานี้มาแปะไว้หน้าบ้านด้วยขอเดินทะลุเข้าไปหน่อยนะรู้สึกว่าเจ้าของบ้านไม่น่าอยู่คือว่าผมจะบอกว่าคุณน่ะโอ้โหแต่งตัวน่ารักมากเลยคาบดอกกุหลาบด้วยแล้วผมก็จะบอกว่าผมมีดอกกุหลาบมาให้คุณด้วยนะครับอ่ะลองกดส่งไปสาวจะรับไหมเด็กช่างหน้าตาดีแบบเราขนาดนี้ฮะเฮ้ยสาวไม่รับเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> จะหน้าแตกเหรอเนี่ยไม่นะสาวไม่รับมันเป็นไปได้ยังไงที่สาวไม่รับดอกกุหลาบเราแล้วสาวก็ตอบกลับมาว่าหรอประมาณว่าให้ฉันหรอแต่ว่าฉันมีดอกกุหลาบไปที่ปากอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอามาให้ฉันก็ได้ลองกดส่งให้เธออีกรอบนึงก็ได้นะเผื่อแบบว่าเธอจะยอมรับเฮ้ยเธออ้าวรับไปแล้วเธอก็ส่งตุ๊กตาลิงให้เราโอเคแล้วเธอก็เอาตุ๊กตาลิงขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเราจะได้มีตุ๊กตาลิงคู่กันไงอ๋อเหรอครับอ๋อแบบนี้นี่เองโอ้โหเราจะได้มีตุ๊กตาลิงคู่กันเราก็จะได้เป็นคู่กันใช่ไหมครับเนี่ยรู้สึกว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็นคนที่โรแมนติกมากๆเลยสรุปแล้วตอนนี้เราเป็นอะไรกันครับอ๋อไม่รู้สิไม่มีสถานะไม่ได้เป็นอะไรกันทั้งนั้นแหละอ๋อโอเคครับงั้นผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมโหคุณใส่เสื้อได้แบบว่าสีสันฉูดฉาดมากเลยนะครับผมชอบดอกไม้ที่แปะอยู่บนหัวคุณมากเลยครับคุณครับผมมีสิ่งนี้มาให้ครับถ้าเกิดคุณรับไว้ก็แปลว่าคุณรับไว้นั่นแหละครับแล้วเธอก็รับไว้โอเคผมไปแล้วนะครับแค่นั้นแหละรู้เหมือนกับว่าเธอเดินตามเราด้วยนะนี่ไงเราเดินไปไหนเธอก็เดินตามเราด้วย <laughs> เดี๋ยวแค่เราให้ดอกไม้นี่คือต้องเดินตามแบบนี้เหรอ เอาดีๆเดี๋ยวคือผมแค่ให้ดอกไม้คุณนะครับแน่จะไปไหนอะมีการวิ่งมาดักหน้าด้วยฮะให้ดอกไม้ฉันแล้วก็รับผิดชอบด้วยเด้อ๋อก็ให้เฉยๆไงครับคุณเนี่ยผมมีดอกไม้หลายดอกไม่เหรอเนี่ยไปแล้วนะคุณนะไปแล้วดูดิว่าเธอจะเดินตามไหมก็เดินตาม <laughs> แล้วเราก็มาเจอแก๊งอะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเขาอยู่กันเป็นแก๊งสวัสดีครับสวัสดีครับคือให้เด็กช่างเข้าร่วมแก๊งด้วยได้ไหมครับถึงแม้ผมจะเป็นเด็กช่างแต่ผมก็สามารถเข้าร่วมแก๊งพวกคุณได้นะครับแล้วนายคนนี้ก็ถามเราว่าใครนายเป็นใครฮะ อ้าวแล้วเราก็โดนแบนเราอะกล่าวว่าจะขอแบบร่วมแก๊งเขานะทุกคนนะแต่เราก็โดนแบนสวัสดีเจ้าสาวน้อยโอ้โหเดี๋ยวนะนี่เธอเป็นคนประเทศอะไรเนี่ยรู้สึกว่าภาษาที่เขียนอยู่บนหัวเหมือนภาษาอาหรับเลยนี่ว่าน่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องมาหาเธอคนนี้ดีกว่าโอ้โหอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยอันนี้ก็เป็นภาษาอาหรับเหมือนกันแถมมีธงชาติแปะพร้อมแล้วพอเดินมาเจอเธอคนนี้โอ้โหยิ่งหนักเข้าไปอีกดูเธอเขียนบนหัวเธอเป็นภาษาอาหรับแบบยาวมากเดี๋ยวนะนี่เรามาอยู่ในเซิร์ฟของคนประเทศอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพอเรามาคลิกดูบ้านหลังนี้ก็เป็นภาษาอาหรับโอ้โหอันนี้ก็เป็นอีก อันนี้ก็เป็นอีกเฮ้ยเดี๋ยวนี่เราเข้ามาผิดเซิร์ฟหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะมันไม่น่าละมันไม่น่าใช่แหละนี่ว่าเราคงคุยกับใครไม่รู้เรื่องแน่ๆในเซิร์ฟนี้แล้วเราก็เดินมาเจอสาวคนหนึ่งโอ้โหสาวคนนี้คือแบบว่าชอบการแต่งอ้าว คุณครับคือผมเป็นเด็กช่างสุดหล่อขนาดนี้และเราก็เดินมาเจอสาวๆกลุ่มนี้สวัสดีครับโอ้โหสาวคนนี้คือแบบว่าวิ่งเข้ามาหาเราเลยแล้วสาวก็ทำการทักทายเราด้วยเป็นไงล่ะก็ตาม step เรานะอ่ะเราก็แบบว่าทำเป็นว่าส่งแบบ flower ให้เธอนะแล้วเธอก็รับดอกไม้ไปแล้วด้วยแล้วเธอก็พิมพ์มาว่าอะไรเนี่ยคุณเป็นแฟนหรืออะไรเนี่ยเหมือนกับว่าเมื่อกี้เธอพิมพ์ว่าคุณเป็นแฟนฉันได้ไหมประมาณนั้นนะแต่มันแปลไทยไงก็เลยแบบว่างงๆเท่านั้นยังไม่พอเด็กช่างชอบเล่นกีตาร์มาเดี๋ยวผมจะเล่นกีตาร์คุณฟังนะครับเป็นไงพร้อมไหมครับพร้อมหรือเปล่าครับคุณครับมาฟังผมดีดกีตาร์หน่อยครับอย่ามัวแต่ยืนคุยกันครับ <laughs> แล้วเราก็เดินมาเจอสาวคนนี้โอ้โหคือก็นั่นแหละเธอก็น่าจะชอบสีแดงเอ้ยไม่ใช่เธอก็น่าจะชอบสีชมพูนะหวานแหววขนาดนี้ดูสิก็เลยลองทำการทักทายเธอไปนะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสวัสดีครับคุณครับคุณอยากคุยกับผมไหมครับคุณครับดูเนี่ยเธอไม่อยากคุยกับเราเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมว่าไงครับแล้วเราก็เลยถามเธอไปว่าคุณว่าผมหล่อไหมครับคุณคิดว่าผมหล่อไหมเธอก็ตอบกลับมาว่า ก็น่าจะแปลว่าหล่อมั้ง <laughs> ตอบมาว่าอะไรแบบนี้นะแล้วเธอก็ชมเราอีกว่าน่ารักน่ารักจ้าแล้วก็น่ารักด้วยขอบคุณนะคะที่ชมผมว่าน่ารักอ้าวแล้วเธอก็บอกลาก่อนนะแค่นี้แหละเดี๋ยวครับแป๊บนึงเอาแมวไปก่อนครับผมให้แมวคุณครับเอาแมวไปเอาแมวไปครับขอบคุณนะสำหรับแมวโอเคครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากที่ชมผมว่าหล่อแล้วก็น่ารักแล้วเธอก็ไปแล้วโอเค <laughs> แล้วเราก็เดินมาเจอสาวๆแก๊งนี้อ๋อสวัสดีครับด้วยความที่เราเป็นเด็กช่างที่เล่นกีตาร์เป็นก็นั่นแหละอ่ะเล่นกีตาร์ให้พวกเธอฟัง พร้อมไหมครับ พร้อมหรือเปล่าครับผมเล่นกีตาร์พร้อมไหมครับแล้วเราก็ทำการส่ง flower ให้กับเธอไปนะมาดูกันว่าเธอคนเนี้ยจะรับไปไหมผมส่งดอกไม้ให้คุณนะครับคุณไม่รับหรอครับโอเคครับผมหน้าแตกเลยครับอ้าวเดี๋ยวนะแป๊บนึงเมื่อกี้คนนี้เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอแล้วเขาก็กลายร่างเป็นผู้ชายไอ้นี่มันแฟนฉันไว้ไอ้ฉันแต่งเป็นผู้หญิงเฉยๆมายุ่งอะไรกับแฟนฉันน่ะอ้าวแล้วก็สลับร่างเป็นผู้หญิงโอเคครับงั้นผมไม่ยุ่งก็ได้ถึงว่าผู้หญิงคนนั้นไม่รับดอกไม้ผมนี่มันเธอคนที่เราให้แมวไปนี่หว่า ที่เราถามเธอว่าเราน่ารักไหมแล้วเธอก็กลับมาอีกแล้วนี่คุณยังไม่ทิ้งแมวที่ผมให้คุณอีกเหรอครับแล้วเธอก็พิมพ์มาว่าฉันเจอคุณอีกแล้วฮ่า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 โอ้เธอคนนี้แต่งตัวเหมือนไฮโซเลยอะดูจากการแต่งหน้าแต่งตัวแล้วนี่มีขนมิงคุมตัวด้วย <laughs> แบบนี้ไฮโซจะชัดเลยก็เลยแบบทำการทักทายเธอไปก่อนละกันนะไม่รู้ว่าไฮโซแบบเธอเนี่ยจะอยากคุยกับเด็กช่างแบบเราหรือเปล่าเฮ้ยแต่เธอก็ทักทายตอบอยู่นะคือว่าผมมีอะไรจะให้นะครับนั่นคือลูกแมวครับเอาลูกแมวไปครับ <laughs> ดูนะว่าเธอจะรับไปไหมลูกแมวครับผมกดส่งลูกแมวให้คุณนะครับอ๋อไม่ชอบแมวหรอครับโอเคงั้นคุณชอบลูกหมาไหมครับอ่ะกดส่งลูกหมาไปเธอชอบหมาแทนก็ได้นะอ้าวปรากฏว่าเธอก็ไม่รับลูกหมาไปงั้นลองส่งดอกไม้ให้ไปกันแล้วกันนะส่งอะไรไปดอกไม้รับเฮ้ยแต่ลูกหมากับลูกแมวไม่รับฉันชอบดอกไม้โอเคครับก็ดีใจครับที่คุณรับดอกไม้จากผมไปไม่มีอะไรครับแค่นี้แหละครับผมแค่จะมาหว่านเสน่ห์เฉยๆนะครับจะได้รู้ว่าสาวๆเนี่ยชอบเด็กช่างหรือเปล่านะครับผมไปก่อนนะครับผมว่าไฮโซแบบคุณน่ะไม่เหมาะกับผมหรอกครับบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายเอาเดี๋ยวนะในขณะที่เรากำลังบ๊ายบายนั้นเธอให้เรามีสิทธิ์เป็นเพื่อนร่วมห้อง <laughs> ขอโทษนะครับคือว่าผมทำร้ายจิตใจคุณหรือเปล่าครับเนี่ยฉันอุตส่าห์ให้เธอเป็นเพื่อนร่วมห้องฉันนะจะไปไหนแล้วเธอก็หันหน้าหนีเราไปโอเคไปก่อนนะครับอ้าวไม่คิดจะง้อหน่อยเหรออ๋อไม่ครับไม่ได้ง้อครับเราไม่ได้เป็นอะไรกันครับและตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้เข้ามาอยู่ที่จุดพักใจนะซึ่งเป็น map ที่มีคนไทยเยอะมากแล้วก็เป็น map ที่สามารถเปิดไมค์คุยกันได้ด้วยความที่พี่นิวเนี่ยแต่งเป็นเด็กช่างสุดหล่อน่ารักมาแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะมีใครอยากคุยกับเราไหมโดยการเปิดไมค์คุยนะเดี๋ยวเราลองเดินไปตรงนี้ดีกว่ารู้สึกว่าใน map นี้นี่คือแบบโอ้โหสาวๆแต่งตัวน่ารักเพียบเลยมาดูกันว่าพี่นิวเนี่ยจะปลอมเสียงเป็นผู้
เฮ้ยเด็กอินว่ะเยโดเด็กอินว่ะเยเด็ก
เมื่อกี้มีคนมาทักพี่นิวว่าเป็นเด็กอินนะอินทออะไรเงี้ยนะเดี๋ยวผมยืนบนกำแพงดีกว่าครับคุณตัวสูงมากเลยครับ
เนี่ยเสียงเหมือนคนนึงอ่ะ
เหมือนใครครับ
ใน YouTube อ่ะ
ใครครับ
พี่นิวปะ
ไม่ใช่ครับพี่นิวแต่งตัวแบบนี้เหรอครับ
พี่นิวอ่ะ ไม่ใช่เสียงเหมือนคุ้นๆเฉย
คนเรามันก็เสียงเหมือนกันได้หมดนะครับคุยกันได้นะครับไม่ต้องกลัวครับไม่กัดครับครับทรงช่างครับ
นี่ มันสองช่างนี่
ครับอินทรครับ
เอ้ยนี่มันอินนี่หว่า
ๆวิถ้าใช่นี่ FC เลยอ่ะ
ครับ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 
สองช่างอิน
อินทรครับ
สองช่างอินนี่หว่าอินทอน
ใช่ครับ ใช่ครับก็ทุกคนพี่นิวเนี่ยก็ได้มาทำการแบบว่าแต่งเป็นเด็กช่างนะสุดหล่อน่ารักก็ปรากฏว่าก็มีคนในแมปเนี่ยเกือบจำพี่นิวได้นะว่าคือพี่นิว
แต่ไม่เขาก็ ขึ้นมา หายตัวละ
แต่ก็เป็นอะไรที่ฮาดีนะกับการที่เราแต่งตัวเป็นเด็กช่างสุดหล่อน่ารักแบบนี้แล้วก็เข้ามาใน map คนไทยแล้วก็เข้าไปใน map Brookhaven ก็มีคนไทยแซวนะว่าพี่นิวเนี่ยแต่งเป็นเด็กช่างอินทระอินทออะไรแบบนี้นะก็ตลกดีครั้งหน้าอยากให้แต่งเป็นอะไรไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บนั่นคุณแต่งเป็นอะไรครับนั่น <laughs> ทำไม คุณครับผมกำลังเต้นอย่างมีความสุขทำไมคุณแต่งเป็นแบบนั้นนะครับคุณแต่งเป็นอะไรอะแต่งเป็นนกกระจอกเทศเหรอครับโอ้โห ผมตกใจหมดครับหันไปเจอ